ปาเกตตี้มีทบอลสูตรไอ้กระทิงได้แล้วครับ
โห
โอ้ สูตรทิ้งน้องน้อยเหรอวะ
อ้าวลุงซักฝุ่นเปล่า
เอ้ยมึงให้เกียรติกูด้วยกูเป็นเจ้าของร้านนะเว้ย
เฮ้ยนี่ก็ให้แล้วนะเกลียดอะ
กูว่าคนละเกียรติแล้วมั้ง้
โอ ยใจเย็นพอแล้วครับงั้นผมขอชิมเลยแล้วกันนะครับ
ได้เลยครับ
อืม อร่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย ฝึกฝนต่อไปนะครับพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆ
เชฟเคจิมองเดีย
Be enjoy
แล้วพวกลุงอะไปลองชิมกันหน่อยเหรอลุงแว่นด้วยนะครับ
มึงไม่ถามกูเป็นภาษาฝรั่งเศสเลยอะ
โอ้ยคุยกับลุงอะภาษาไทยยังไม่รู้เรื่องเลย
กระทิงแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะครับ
ขอโทษครับ งั้นลุงอะช่วยให้เกียรติชิมของผมหน่อยได้ไหมครับ
ถือว่าเป็นการให้เกียรติมึงแล้วกัน เฮ้ย อร่อยนี่หว่าชิมน้อย
อืมอร่อยกว่าพาสต้าที่ชองทำอีกครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ เออแต่พูดถึงชองเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยเจอเขาเลยนะครับไม่เห็นเขามาทำอาหารเช้าให้เรากินเหมือนเมื่อก่อนเลย
ช่วงนี้ชองเขายุ่งๆกับการเปิดร้านใหม่นะครับ แต่ถ้าทุกคนคิดถึงชองเนี่ย เดี๋ยวผมโทรเรียกให้ก็ได้นะครับ
เออไม่ต้องอ่ะ กูเบื่อหน้ามัน
อ้อแล้วก็นี่ครับ ผมลองทำคุกกี้แอลมอนด์สูตรชาไทยทุกคนลองชิมสิครับ
อืม อร่อยครับคุณเวีย
รสชาติกำลังดีเลยครับเชฟ
เหรอครับ แต่ผมว่าเหมือนมันจะขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง บอสลองชิมดูสิครับ
อืม กูไม่กินของหวานนะ
อ่าอยากกินสปาเกตตี้ของผมก็บอกมาดีๆเถอะ
เออใช่กูอยากกินสปาเกตตี้มึงมากเพราะว่านานๆทีมึงจะทำอร่อย
งั้นเอาไปกินเยอะๆเลยนี่เดี๋ยวตักให้
เออดี เวียมึงคิดมากไปเปล่าขนมที่มึงทำอ่ะใครๆก็บอกว่าอร่อย
ไม่รู้สิครับ แต่ผมรู้สึกจริงๆว่าเหมือนมันขาดอะไรไปแต่ผมก็นึกไม่ออก
โอเค คำต่อไปนะ Belle แปลว่าสวย งดงาม beautiful ออกเสียงตามสิ
Belle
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 Très bien Belle ตัวอย่างประโยคเช่น Monnaie est si belle แปลว่าโมเน่สวยมาก พูดตามสิ
Monnaie n'est pas belle.
Monnaie est si belle
Pas belle, pas belle, pas belle, pas belle.
ทิ้งหน่อยนี่
ลุงทำอะไรเนี่ย
คือ พอดีลูกค้าเขาทำคอนแทคหล่นนะครับ
ช่างมันเถอะค่ะ ยังไงมันก็ใส่ต่อไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ได้หรอกครับ โอ้ครับ
พี่เวีย
วิว ไม่ได้เจอนานเลยนะ
วิวคิดถึงพี่เวียมากๆเลย กลับมาไม่ยอมไปหากันบ้างเลยนะ
<coughs> รู้จักกันด้วยเหรอครับ
อ๋อ บอสครับ นี่วิว น้องสาวผมเองครับ วิว นี่บอสพี่ ชื่อคุณปุณ
ปุณพัฒน์เดชรัชตะนันท์ครับ
อ่า ค่ะ
Let me be your sweet day, sweet day จะทำให้คุณได้มีแต่ sweet day, sweet day.